อะไรสุรินทร์เกม Roblox Piggy นะ ซึ่งวันนี้ผมขอจะสอนหา skin ลับนะใน map Piggy Book 2นะ คือเป็น skin คริสต์มาสนะฮะที่เมตัวนั้นปล่อยไว้เองนะ ดูผมจะสอนคุณมาหา skin นี้นะ ขั้นแรกนะเลือกด่าน3นะฮะด่าน Refinery มานะมา ซึ่งก็แหลกหน่อย โอเคฮะ นี่เอากรรไกรตัดก่อนนะ ตัดก่อนตัดแล้วนะฮะนี่ กุญแจ ซึ่งของที่จำเป็นผมขอทำนี่ไปก่อนนะ โอ้ติด โอเคนะก็ต้องหา skin ไม่หา skin หาของนะ นี่แกแดง โอเคนะมาก่อนอื่นนะหาระเบิดมั้ง ระเบิด โอ้ติด งั้นผมขอตัดไปกันนะ มาโอเคครับซึ่งผมเนี่ยวิธีการหาคือต้องเข้าห้องนั้นให้ได้ฮะผมมีแครอทนะเอาแครอทให้ผมนี่นะฮะ โอเคเข้าแล้วนะ แล้วก็ไปห้องหนึ่งนะห้องนี้ ไปห้องนี้นะฮะ ห้องนี้มันจะมีข้อความนะอย่างเงี้ยข้อความนี้ผมจะใส่ซับไว้ให้ แล้วก็ถ้าเรานะเอาปืนนะ ปืนที่มีกระสุนนะนี่ปืนตัวนี้ ปืนนะเอาไปอีกกระสุนหนึ่งนัดนะ หยิบปืนเอากระสุนหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็เอาปืนไปวางไว้ตรงประตูนะไม่คือเอาไว้ตรงประตูอ่ะดูนะนี่ นะ ให้ปืนเขาแล้วนะ ต่อไปอ่ะมันไม่ได้ผลนะมันต้องเอาไขควงให้อันหนึ่ง เอาไขควงไปอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ ได้แล้วนะ ขั้นต่อไปเนี่ยเราต้องหากล่องของขวัญนะซึ่งมันเกิดแล้ว มันเกิดแล้วกล่องของขวัญ มันเกิดแล้วนะเราต้องหากล่องของขวัญด้วยนะ โอเคหาของขวัญไปเรื่อยนะมันจะสุ่มเกิดนะของขวัญถ้าผมหาจุดทั่วก็ขออภัยด้วยนะฮะสุ่มเกิด สุ่มเกิดนะ สุ่มเกิดนะฮะต้องหาไปห้องนี้ห้องนี้จะเกิดนะ น่าจะของขวัญมันก็เล็กมากแล้ว โอ้ตกใจฮะตกใจเพื่อนผมนะซึ่งเนี่ย skin ที่เราเห็นนะคือ skin นั้นแหละ โอเคผมไปดูข้างนอกดูมันเกิดเปล่า นี่นะไปลงข้างนอกนะอาจจะเกิดก็ได้หรือห้องนี้เกิดปะวะ ห้องนี้ไม่เกิด ต้องดูให้ทั่วนะกองของมันเล็ก นี่นะ ไม่ได้เกิดตรงนี้นะเกิดหลังข้างๆเก้าอี้นะ โอเคเกิดนะตรงนี้ นี่หน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็หยิบเลยนะปรับ ไหนคุณชมก็ได้คือถ้าไม่ได้เสียงเอาว่าชิงๆนะฮะผมก็คือผมได้มาละ ผมได้นานแล้วนะ มาตอนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเพื่อกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะสำหรับวันนี้ผมไปครับบ๊ายบาย